และแล้วก็มาถึง part สุดท้ายกับการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับก็ปิดโปรเจกต์กันได้นะครับสำหรับการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่นนะครับทำมาแล้ว 4 part นะครับเรื่อยๆเรียงๆกันมาเนาะก็คิดว่าท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะได้ดูกันหลายๆ part นะครับใครที่แบบไล่ดูมาจนครบทุก part เลยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากนะครับส่วนใครแบบสนใจตามหน้าปกว่าเฮ้ยมีการ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นประมาณนี้แล้วก็ดูเป็นแค่บาง part อย่างนี้ผมก็ขอบคุณเช่นกันนะครับใดๆก็ตามแล้วในคลิปนี้เป็น part สุดท้าย part 5ก็จะประมาณคร่าวๆยอดได้ประมาณสัก70กว่าใบนะครับสำหรับการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่นเนาะซึ่งในคลิปนี้จะมีการ์ดเวทมนต์ติดชื่อฟิวชั่นอะไรเหลือให้เราได้พูดคุยกันบ้างก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผมก่อนอื่นนะครับเริ่มที่ใบแรก Fusion Conscription ครับ Fusion Conscription เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจากใน Extra Deck โชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูแล้วทีนี้นะครับเราก็เอาวัตถุดิบมอนสเตอร์1ตัวที่อยู่ใน Text Card ของมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นเอาวัตถุดิบนั้นจากใน deck หรือจากสุสานเลือกเพิ่มขึ้นมาบนมือซึ่งอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์การเพิ่มการ์ดขึ้นมาบนมือเฉยๆแล้วก็จะมีเงื่อนไขผูกนิดนึงนะครับว่ามอนสเตอร์ตัวที่เราเอาขึ้นมือมันนั้นนะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้นอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดชื่อนั้นหลายใบเราก็ไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบอื่นได้ด้วยเช่นกันเป็นเอฟเฟกต์ที่ก็ต้องแลกเงื่อนไขนิดนึงนะครับก็ต้องไปดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Fusion Substitute ครับ Fusion Substitute เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาซึ่งตามกฎเกณฑ์นะครับให้นับว่าการ์ดใบนี้มันคือการ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นตั้งต้นเลยที่แบบว่าฟิวชั่นกันง่ายๆอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการฟิวชั่นแบบจัดเต็มจัดเต็มเลยนะครับผมเราก็ใส่การ์ดฟิวชั่นนั้น3ใบแล้วการ์ดใบนี้ก็น่าจะเอามาเสริมๆกันได้นะครับโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้จะมี 2 อย่างนะเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจาก Extra Deck ของเราหลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบน field ส่งลงไปสู่สุสานแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นนะครับซึ่งอันนี้เอฟเฟกต์คล้ายกับฟิวชั่นใบตั้งต้นเลยเนาะแต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าเราไม่สามารถส่งวัตถุดิบจากบนมือได้แต่ทีนี้การ์ดใบนี้จะมีเอฟเฟกต์ที่ 2 ตามมาครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟมันออกจากเกมไปและทีนี้นะครับให้เลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจากสุสานของเราแล้วทีนี้เอามอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck ครับเราใช้งานเอฟเฟกต์ตรงนี้เสร็จแล้วก็จั่วการ์ดจาก deck 1ใบครับผมการ์ดใบต่อมาครับผมฟิวชั่นนักดาบทำลายล้างครับฟิวชั่นนักดาบทำลายล้างเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลัน artwork แพรมๆมาเลยว่าน่าจะเกี่ยวกับ Buster Blader นะครับนี่เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจากใน Extra Deck ของเรานะครับแล้วทีนี้ให้เราเอาวัตถุดิบจากบนมือของเราหรือจากบน field ของทั้งเราแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเลยนะครับเอาการ์ดเหล่านั้นที่เป็นวัตถุดิบส่งลงสุสานแล้วทีนี้ เราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวที่มี Buster Blader เป็นวัตถุดิบได้นั่นเองครับซึ่ง Buster Blader ที่มันจะเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นเนี่ยมันก็สามารถอัญเชิญได้ด้วยการฟิวชั่นกับพวกมอนสเตอร์เผ่ามังกรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของเอฟเฟกต์นี้ของการ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางใบนี้ก็สามารถที่จะดึงมอนสเตอร์เผ่ามังกรของอีกฝ่ายหนึ่งมาเพื่อการอัญเชิญฟิวชั่นของเราได้นะครับอันนี้ถือเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากเลยเนาะส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือลงสุสานไปได้1ใบแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือครับและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ Ultra Fusion นะครับผม Ultra Fusion ก็แหมชื่ออลังการซะทีเดียวเชียวนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เมื่อเราใช้งานแล้วจ่าย Life Point 2,000 ครับผมแล้วทีนี้ให้เราเลือกมอนสเตอร์วัตถุดิบของมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เราเลือกจาก Extra Deck โดยเอาวัตถุดิบจากบน field ส่งลงสุสานไป และทีนี้ก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวที่เราเลือกลงมาได้เลยนะครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยการ์ดใบนี้ลงมานะครับโดยมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เราเลือกนั้นมันถูกอัญเชิญลงมาโดยวัตถุดิบของการ์ดอะไรปุ๊บเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์กลุ่มนั้นจากสุสานขึ้นมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งพอผมอ่านเอฟเฟกต์ตัวนี้ปุ๊บพอจะเข้าใจนะว่ามันเหมือนเป็นการคลายฟิวชั่นที่ก็มอนสเตอร์ฟิวชั่นยังอยู่บน field ได้อะไรแบบนี้ครับแต่ทีนี้มันยังมีเอฟเฟกต์ตามมานิดนึงนะครับว่ามอนสเตอร์วัตถุดิบแก๊งนั้นที่ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษเนี่ยพลังโจมตีป้องกันของมันจะกลายเป็นศูนย์นะครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ก็จะถูกทำให้ไร้ผลไปด้วยนั่นเองครับซึ่งเอฟเฟกต์ไฮไลท์ของการ์ดใบนี้ผมว่าไปอยู่ที่เอฟเฟกต์ที่2นี่แหละเนาะว่ามันสามารถที่จะเล่นกับพวกวัตถุดิบมอนสเตอร์แล้วก็อัญเชิญกลับขึ้นมาบน field ได้อะไรแบบนี้มากกว่านะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็แค่อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นแม่งต้องจ่าย life point 2,000 อันนี้ก็ต้องดูว่าการ์ดใบนี้มันคุ้มค่าที่เราจะใช้งานมันขนาดนั้นไหมนะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Fusion Recycling Plant ครับผม Fusion Recycling Plant เป็นการ์ดเวทมนต์ฟิลนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ 2 อย่างนะเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือ turn ละครั้งให้เราทิ้งการ์ดจากบนมือไป1ใบแล้วทีนี้เราจะสามารถเอาการ์ดเวทมนต์ฟิวชั่น1ใบจากสุสานหรือจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะครับทุกคนยังจำการ์ด Fusion Substitute ได้นะที่บอกว่าตามกฎแล้วมันนับว่าเป็นการ์ดฟิวชั่นครับการ์ดใบนี้ก็ประมาณว่าสามารถถมการ์ดบนมือของเรา1ใบแล้วก็เอา Fusion Substitute นั้นมาใช้งานได้ซะด้วยครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับใน End Phase ของเราหรือ End Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์วัตถุดิบฟิวชั่น1ตัวที่นอนอยู่ในสุสานนะครับโดยมอนสเตอร์วัตถุดิบฟิวชั่นตัวนั้นจะต้องถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญฟิวชั่นไปแล้วนะโดยที่ว่ามอนสเตอร์ที่เราเลือกจะถูกเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมซึ่งอันนี้ถือว่าดีนะครับสมชื่อการ์ดเลยนะเป็นการรีไซเคิลนะครับผมรีไซเคิลอะไรประมาณนั้นใช่ไหมทิ้งการ์ด1ใบเอาฟิวชั่นเพิ่มขึ้นบนมือก็ได้อย่างนี้หรือกระทั่งการเอามอนสเตอร์วัตถุดิบฟิวชั่น1ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้อย่างนี้นะครับและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับการ์ดใบนี้คือ Vision Fusion ครับ Vision Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบนะโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็มาเลยครับผมเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อฮีโร่1ตัวจาก Extra Deck ของเราแล้วทีนี้ให้เราเอาวัตถุดิบจากบนมือกับจากบน field ส่งลงสุสานไปนะครับแล้วก็ อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาจาก Extra Deck ได้เลยครับ โดยที่ว่าตอนที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ ถ้าตอนนั้นที่โซนเวทกับดักของเรามีมอนสเตอร์วัตถุดิบฟิวชั่นที่ถูกใช้เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องหงายหน้าอยู่บน field นะ เราสามารถเอามอนสเตอร์ที่เป็นกับดักต่อเนื่องใบนั้นนะรีมูฟออกจากเกมเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญฟิวชั่นได้ด้วยครับ โดยที่ว่าการทำแบบนี้สามารถทำได้สูงสุดกับมอนสเตอร์ที่เป็นกับดักต่อเนื่องได้ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ และการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ AI Love Fusion ครับ AI Love Fusion ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา โดยที่การ์ดชื่อนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง เมื่อเราใช้งานแล้วนะครับ เลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เป็นเผ่าไซเบิร์ส1ตัวจาก Extra Deck ของเราแล้วเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นเนาะ หลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบนมือกับจากบน field ส่งลงสุสานไป พอส่งลงสุสานเสร็จปุ๊บเราก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาได้นะครับ โดยที่ว่าถ้าเราจะใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ในการอัญเชิญฟิวชั่นแล้วทีนี้มีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Ignister นะครับ แล้วตอนนั้นถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ลิงก์อยู่ เราสามารถเอามอนสเตอร์ลิงก์สูงสุด 1 ตัวบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นได้ด้วยครับแหมซึ่งเอฟเฟกก็ดูมีความประหลาดดีนะครับผมดึงมอนสเตอร์ลิงก์ของอีกฝ่ายหนึ่งมานะ ซึ่งชื่อการ์ดมันก็ออกเป็นแนวแบบว่าความรักอะไรแบบนี้นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะให้อภัยเรานะ ส่วนการ์ดใบต่อมา Fusion Deployment ครับผม Fusion Deployment เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา โดยที่การ์ดชื่อนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง และใน turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้นะครับ แล้วเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck เราจะสามารถอัญเชิญได้เฉพาะมอนสเตอร์ฟิวชั่นนะ ซึ่งเอฟเฟกของมันเลยนะครับก็คือการโชว์มอนสเตอร์ฟิวชั่นจาก Extra Deck 1 ตัวของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งดู แล้วทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นของมอนสเตอร์ตัวนั้นจากบนมือหรือจาก deck ก็ได้ อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ คือพอทำมาถึงตัวนี้แล้วก็สังเกตได้นะครับว่า part ก่อนๆก็มีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ part นี้ก็ยังมีการ์ดใบนี้แหละครับที่ว่าบางทีการ์ดที่ติดชื่อฟิวชั่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เล่นกับมอนสเตอร์ฟิวชั่นซะอย่างเดียวนะครับ แต่ไปเล่นกับพวกวัตถุดิบอย่างเงี้ยก็เยอะเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบของการเล่นหนึ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ combo ได้ เพราะว่าถ้าเรามีวัตถุดิบแล้ววัตถุดิบนั้นมันสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนู้นตัวนี้ได้อะไรเงี้ย การที่มีมอนสเตอร์วัตถุดิบฟิวชั่นไว้บน field มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ส่วนการ์ดใบต่อมานะครับ การ์ดใบนี้มีชื่อว่า Dimension Fusion Destruction ครับผมนะสามชั้นกันเลยทีเดียวนะ และดูจาก artwork มาแล้วนะครับขนลุกเกลียวกันเลยนะ มีอูเรีย ราวิเอล แล้วก็ฮาร์มอนอยู่ซะด้วยครับ โดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ เมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวที่มีวัตถุดิบเป็นมอนสเตอร์ติดชื่ออสูรมายานะครับ แล้วทีนี้ให้เราเอาวัตถุดิบจากในสุสานจากบน field จากบนมือ รีมูฟออกจากเกมไป แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาบน field ได้เลยครับ ซึ่งอันนี้เขาเขียนไว้ว่าเป็นการอัญเชิญแบบพิเศษโดยไม่สนใจเงื่อนไขนะครับ เพราะว่าไอตัวอาร์มิทายใช่ไหมที่เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นของไอพวก3ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีการผูกเงื่อนไขการอัญเชิญฟิวชั่นแบบจำกัดนิดหนึ่งนะครับ การ์ดใบนี้ก็เลยเขียนให้เลยว่าไม่ต้องสนใจเงื่อนไขอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นของไอ้3ตัวนี้ที่เป็นอาร์มิทายลงมาได้เลยครับ ซึ่งมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับเวลาที่มันทำการ battle ความเสียหายจากการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เล่นฝั่งเราก็จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะที่เราจะใช้ฟิวชั่นเฉพาะทางใบนี้ในการอัญเชิญอาร์มิทายอย่างนี้ลงมาเนาะถ้าบน field ตอนนั้นมีอูเรีย มีฮาร์มอน มีราฟิเอลอยู่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใดๆใส่การ์ดใบนี้ได้นะครับก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดนึงอย่างที่ว่าไปนั่นแหละว่า วัตถุดิบมันสามารถส่งจากบนมือบน field จากสุสานได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าบน field มีมอนสเตอร์ไว้สักตัวหนึ่งที่เป็น1ใน3อสูรมายาที่ผมบอกไปเมื่อกี้การใช้งานการ์ดใบนี้ก็จะมีความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองครับต่อที่การ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ Face Card Fusion ครับ Face Card Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการ์ดฟิวชั่นสำหรับเฉพาะทาง 3 ตัวอีกแล้วใช่ไหมนี่การ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกของมันก็คือว่าให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจาก Extra Deck ของเราโดยมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวที่เราเลือกจะต้องเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุแสงนะครับแล้วทีนี้เราก็เอาวัตถุดิบของมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั่นแหละครับส่งจากบนมือหรือจากบน field ไปสุสานเนาะแล้วทีนี้เราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นจาก Extra Deck ลงมาได้เลยครับโดยตอนนั้นเนี่ยถ้าบน field ของเรามี Queen Knight King Knight หรือ Jack Knight ตัวใดตัวหนึ่งอยู่ก็ตามนะวัตถุดิบที่เราจะส่งลงไปสุสานนั้นจะไม่ใช่แค่จาก field หรือจากมือแล้วเราจะสามารถส่งวัตถุดิบจากใน deck ลงสุสานเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวที่เราเลือกนั้นลงมาได้ด้วยนะครับโดยมอนสเตอร์ฟิวชั่นเผ่านักรบที่เป็นธาตุแสงแล้วก็มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ Queen Knight Jack Knight King Knight อะไรแบบนี้ก็คงไม่พ้นแบบว่า Arcana Knight อะไรแบบนี้เนาะและการ์ดใบต่อมาครับผมฟิวชั่นครั้งยิ่งใหญ่ครับฟิวชั่นครั้งยิ่งใหญ่เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เอฟเฟกของมันก็คือให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวจาก Extra Deck หลังจากนั้นให้เราเอาวัตถุดิบจากบนมือกับจากบน field ส่งลงสุสานไปแล้วทีนี้ให้อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวที่เราเลือกตอนแรกลงมาบน field ได้เลยครับซึ่งเงื่อนไขการใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือว่าการ์ดมอนสเตอร์ที่จะถูกใช้เป็นวัตถุดิบจะต้องมีจำนวน 3 ตัวขึ้นไปนะครับสมกับ artwork ของมันนะดูจาก artwork ของมันแล้วผมพอจะเดาได้นะว่ามันน่าจะมีเงื่อนไขผูกว่าเฮ้ยใช้มอนสเตอร์3ตัวอย่างเงี้ยในการฟิวชั่นหรือเปล่ามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นลงมาด้วยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็ยังมีเอฟเฟกต่อนะครับก็คือสามารถที่จะมีเอฟเฟกดังนี้ด้วยครับคือ 1 ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดเอฟเฟกที่ 2 ก็คือถ้าโจมตีใส่มอนสเตอร์ตั้งป้องกัน ก็จะทำให้การโจมตีนั้นทะลุ defense ไปด้วยครับ ถือว่าเป็นการแบบฟิวชั่นครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะครับมอนสเตอร์ที่ฟิวชั่นออกมาก็มีเอฟเฟกที่ดูจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นะครับไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดโจมตีทะลุ defense ก็ได้อย่างนี้เนาะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Branded Fusion ครับผม Branded Fusion ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับเอฟเฟกของการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งและถ้าเกิดว่า turn ที่เราจะมีการใช้งานการ์ดใบนี้นะเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็น Monster Fusion ครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือเลือก Monster Fusion จากใน Extra Deck ของเรา ซึ่ง Monster Fusion ตัวนั้นจะต้องมีวัตถุดิบเป็น Fallen of Albaz ด้วยนะครับถ้าเลือก Monster Fusion ได้ตามเงื่อนไขเสร็จแล้ว ให้เราเอาวัตถุดิบ Fusion จากบนมือจากใน deck จากบน field 2ตัวนั้นส่งลงสุสานไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยให้เราอัญเชิญ Monster Fusion ตัวนั้นลงมาบน field ได้เลยครับและการ์ดใบต่อมา Fusion Armament ครับผม Fusion Armament เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบนะเมื่อเรามีการใช้งานแล้วนะครับเอา Monster Fusion จาก Extra Deck 1 ตัวโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดู แล้วทีนี้ให้เราเอา Monster วัตถุดิบที่อยู่ใน Text Card ของการ์ด Monster Fusion ตัวนั้นนะอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck หรือจากสุสานลงมาได้เลยนะครับโดยที่ว่า Monster ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะเอฟเฟกของมันจะไร้ผลและไม่สามารถโจมตีได้ไปจนกว่าจะจบ turn ต่อไปของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าถ้าบอกว่าให้อัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมาได้แบบพิเศษด้วยการโชว์แบบ Monster Fusion ที่มีวัตถุดิบเป็นมอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ย การอัญเชิญก็อาจจะดูง่ายนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะถูกจำกัดเอฟเฟกต์ระยะหนึ่งด้วยซึ่งอันนี้ถือเป็นความเสี่ยงนะครับที่ว่าอัญเชิญมอนสเตอร์ก็ง่ายนะแต่ดูจะมีเงื่อนไขผูกไว้เล็กๆน้อยๆตามนี้ครับส่วนการ์ดใบต่อมาเลยซาลามันดราฟิวชั่นนะครับซาลามันดราฟิวชั่นก็เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่นะครับผมซึ่งการ์ดติดชื่อฟิวชั่นยังมีการ์ดสวมใส่อยู่มาใน part นี้นะซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถสวมให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์เผ่านักรบที่เป็นธาตุไฟนะครับเมื่อสวมเสร็จแล้วพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 700 point และถ้ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือจะถูกทำลายจากการต่อสู้เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ทำลายทิ้งแทนไปได้ครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้สวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เราควบคุมอยู่นะเราสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่สวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์ฟิวชั่นของเรานั้นลงสู่สุสานไปแล้วทีนี้เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ชื่อว่าอัศวินอัคคีหรือมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่มีการพูดถึงอัศวินอัคคีในเท็กซ์การ์ดก็ได้นะครับอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวนั้นลงมาจาก Extra Deck ได้เลยครับซึ่งเอฟเฟกต์ของซาลามันดราฟิวชั่นนี้เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่าฟิวชั่นสถิตธรณีครับฟิวชั่นสถิตธรณีก็เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับหรือถ้าชื่อภาษาอังกฤษมันก็ Earthbound Fusion เนาะดูแล้วจะเกี่ยวข้องกับพวกเทพสถิตธรณีอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะโดยการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับมีเงื่อนไขนิดนึงตรงที่ว่าถ้าบน field zone ตอนนั้นไม่มีการ์ดอยู่นะครับเราจะสามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้เฉพาะ main phase ของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งนะซึ่งแม่งเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับจะให้ใช้งานได้เฉพาะ main phase มันก็ดูกระไรอยู่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอพูดถึงการ์ดเวทมนต์ field ผมก็จะนึกถึงพวกเทพสถิตธรณีนั่นแหละว่าเราควรจะมีการเตรียมการไว้ว่าเฮ้ยมีการ์ดเวทมนต์ field เอาไว้แบบนี้เนาะและการ์ดใบนี้ก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนั้นด้วยตรงที่ว่าสามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้ในหลายๆ timing นั่นเองนะซึ่งเมื่อเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้แล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวที่เป็นธาตุมืดหลังจากนั้นเอาวัตถุดิบจากบน field หรือจากบนมือส่งลงสู่สุสานไปแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาได้เลยครับตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าบน field zone นั้นมีการ์ดอยู่นะครับผมแล้วการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเรานะช่วง main phase ของเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ออกจากเกมไปได้แล้วทีนี้ให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อเทพสถิตธรณี1ตัวจากบนมือหรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับโดยใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นฟิวชั่นกับตัว synchro เท่านั้นนะก็หมดไปเท่านี้นะครับผมสำหรับการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่าฟิวชั่นนะครับก็ประมาณสัก 70 เกือบๆ 80 ใบได้นะครับสำหรับ 5 part ที่ผมทำมาครับผมท่านผู้ชมฟังมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเอาเป็นในคลิปนี้ก็ได้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการ์ดอะไรที่น่าสนใจนู่นนี่นั่นยังไงหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะซึ่งถ้าเป็นข้อสังเกตส่วนตัวของผมเองเนาะผมก็มีความรู้สึกว่าการ์ดในคลิปของ part 5เนี้ยฟิวชั่นเฉพาะทางก็ออกจะน้อยไปหน่อยนึงแต่ว่าก็มีการ์ดใบอื่นที่เฮ้ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าเอฟเฟกต์ของพวกการ์ดที่มีคำว่าฟิวชั่นหรือว่าการรวมร่างอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีความหลากหลายที่มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นการ์ดแบบว่ารีไซเคิลเนาะเอาวัตถุดิบฟิวชั่นอัญเชิญลงมาบน field แบบง่ายๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต่อยอดการอัญเชิญฟิวชั่นครั้งต่อไปก็มีเหมือนกันครับใครมีความเห็นอะไรอยากจะแสดงพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการ์ดฟิวชั่นนู่นนี่นั่นก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ